อ่านนิทานให้ลูกมีข้อดีมากกว่าที่คิด อยากให้ลูกเป็นเด็กรักการอ่าน เริ่มได้จากการอ่านนิทาน มาดูข้อดีกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เติมกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กไม่ดื้อไม่ซน สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะกิจกรรมก่อนนอนอย่างการเล่านิทานให้ลูกฟัง เป็นการเสริมพัฒนาการลูกหลายด้านค่ะ โดยเฉพาะทักษะด้านการสื่อสาร ภาษา และการคิดวิเคราะห์ แม้ว่าทารกในช่วงขวบแรกจะยังไม่สามารถอ่านเขียนได้อย่างสมบูรณ์ แต่การซึมซับคำศัพท์จากการฟังนิทานตั้งแต่ช่วง หก เดือนเป็นต้นไป จะช่วยให้ลูกจดจำและออกเสียง และเรียนรู้ศัพท์ได้ไวมากขึ้นค่ะมาดูข้อดีของการอ่านนิทานต่อไปนี้กันเลย ข้อดีที่หนึ่ง ลูกออกเสียงได้ไว การอ่านนิทานเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้ทารกฝึกพูดได้ไวค่ะ การฟังคำศัพท์จากคุณแม่ในแต่ละวัน อีกทั้งได้มองรูปในหนังสือที่มีสีสันสดใส ยิ่งกระตุ้นให้ลูกอยากออกเสียงเลียนแบบตามคุณแม่ แม้จะยังไม่เข้าใจความหมาย แต่ช่วยกระตุ้นให้ลูกเราอยากที่จะออกเสียงด้วยตัวเองค่ะ ข้อดีที่สอง ลูกได้ฝึกสมาธิ นอกจากทักษะด้านภาษาแล้ว การอ่านนิทานให้น่าฟังและสนุกสนาน ยิ่งทำให้ลูกเรามีสมาธิจดจ่อกับหนังสือมากขึ้น ซึ่งเป็นวิธีที่ฝึกให้ทารกมีสมาธิที่ยาวนานอีกด้วยค่ะ ยิ่งคุณแม่อ่านให้ดูน่าสนใจ ระทึก ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้ลูกสนใจหนังสือ และฝึกสมาธิได้นานขึ้นด้วยข้อดีที่สาม ลูกจดจำคำศัพท์ ทักษะด้านภาษาคือสิ่งหลักที่ลูกจะได้จากการฟังนิทานเลย โดยเฉพาะนิทานที่เน้นคำศัพท์ง่ายๆ และให้เห็นภาพตัวการ์ตูนชัดเจน เช่น สัตว์ต่างๆ รูปทรง และสิ่งของ การอ่านคำศัพท์จากนิทานทำให้ทารกซึมซับไปพร้อมกับการมองภาพ เมื่อกลับมาดูซ้ำไปมาเรื่อยๆ จะทำให้ทารกเรียกสิ่งนั้นได้ถูกต้องค่ะ ข้อดีที่สี่ ลูกฝึกจินตนาการ หนังสือนิทานสำหรับเด็กเล็กส่วนใหญ่ มักจะบอกแบบให้มีสีสันที่สวยงาม และตัวการ์ตูนน่ารัก ซึ่งการอ่านนิทานให้ลูกฟังในแต่ละวันจะยิ่งเพิ่มทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการค่ะ จากการมองภาพผ่านหนังสือนิทานนั่นเอง ซึ่งทักษะนี้ล้วนมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตมากเลยทีเดียว ข้อดีที่ ห้า ส่งเสริมการรักการอ่าน การให้ลูกคลุกคลีกับหนังสือตั้งแต่อายุขวบแรก เป็นการสร้างนิสัยให้ลูกเกิดความชอบต่อการเปิดหนังสือ ซึ่งนิสัยจากตรงนี้จะนำไปสู่เด็กที่รักการอ่านในอนาคตค่ะ ถ้าคุณแม่อยากให้ลูกโตมาเป็นเด็กที่ชอบค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง เริ่มจากจุดง่ายๆ อย่างการอ่านนิทานให้ลูกฟังตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ แม้ว่าการอ่านหนังสือนิทานให้ลูกฟังในช่วงก่อนขวบแรก ลูกเราอาจยังไม่เข้าใจเนื้อหาทั้งหมด แต่มีทักษะที่หลากหลายที่ลูกได้ในขณะที่กำลังฟังค่ะ ปลูกฝังให้ลูกเป็นเด็กที่รักการอ่านได้จากการอ่านนิทานกันนะคะ พัฒนาการของลูกพ่อแม่มีบทบาทมากที่สุด อย่าลืมกด subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อนลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย